แผนที่จะขโมยเงิน
พี่แดน
พ่อพญาทิเบต
พี่แดน ฉันรู้เรื่องมา ว่าตอนนี้ พี่กำลังจะทำเรื่องที่สิ้นคิด
หมอ
หยุดเถอะพี่ ถือว่าฉันขอร้องนะ
เรื่องอะไร
ผู้หญิงที่ชื่อนวลชวี ฉันรู้หมดแล้ว
นี่ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดหรอกลูกแต่มันจะเชื่อเราแล้ว
เขาไปใน ฉันจะลองดู พี่แดนผู้หญิงที่ชื่อนวลชวี เขาเป็นผู้หญิงขายตัวนะพี่
หมอ
พี่เชื่อฉันสิ
มันเป็นกระบี่อะกระบี่อะ
หมอพูดอะไรออกมา
จริงๆนะพี่
หมอก็เป็นลูกผู้หญิงเหมือนกัน ทำไมต้องมาใส่ร้ายเขาด้วยล่ะหมอ
ฉันไม่ได้อยากจะใส่ร้ายฉันเข้าใจอาชีพแต่ละคน แต่ที่สำคัญ ตอนนี้เขากำลังจะทำให้พี่ไปทำเรื่องที่ไม่ดีฉันขอร้องนะ แค่นี้พ่อเขาก็เกลียดพี่มามากพอแล้วพี่อย่าทำแบบนี้เลยนะพี่แดน
หมอ
เลิกมาชดชีวิตสักที
เชื่อกันสักครั้งเธอแดนเอ้ย
ผมจะบอกอะไรให้นะหมอ ในวันที่ผมเกือบตาย วันที่ผมไม่มีใคร ผมยังมีนวลชวี ที่มาคอยดูแลหัวใจของผม เห็นอกเห็นใจ ไม่ได้ปล่อยให้ผม ต้องตายทั้งเป็นเหมือนใครบางคน
มันหลงแล้วไอ้
หมอ แล้วหมอจะมาพูด บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงไม่ดีนะหมอ ผมจะบอกอะไรให้นะหมอ นวลชวี เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด
พี่แดน
ที่เขารักผม ไม่ทอดทิ้งผม เรื่องของเรามันจบแล้วหมอ จำไว้เลย หมออย่ามายุ่งกับผมอีกจำไว้
แหม
ยายบอกเอง
มึงไปพูดกับหมออย่างนั้น
ไม่ต้องมายุ่ง
ผมต้องขอโทษแทนไอ้แดงด้วยนะครับหมอ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยลูกเอ้ย
พี่แดนตัดเนื้อไม่เหลือใย โทช้ำทำได้ใจดำมีหน้ามาลืมรักเดิมดำแถมยังกล่าวย้ำพูดเย้ยหมดเยื่อหมดใย ทำใจยากไม่น่าตัดรักเราเล
หักอกหักใจเธอหลานยายเอ้ย
ย